มีอะไรจะมาบอกทุกคนด้วยครับ บอกอันนี้บอกตรงๆเลยนะอ่ะเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องแรกเรื่องแรกก่อนเลยนะ เรื่องแรกก่อนเลยตรงนี้ว่าอ่าหลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้นะ ช่องนี้นะครับ ฟังฟังไว้ให้ดีนะครับ ช่องนี้นะ ดาบทุกคนด้วยนะครับ ไปกระจายไปกระจายความไอ้นี่เลยนะ จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ ช่องนี้นะ ของช่องนี้นะ สามารถช่องนี้นะคอมเมนต์นะครับ สามารถฝัดได้เต็มที่นะครับผม มึงฝัดได้เต็มที่เลยครับ แต่แต่ฟังก่อนนะ แต่ แต่ไม่เอาเรื่องเพศ ไม่เอาเรื่องเพศ ไม่เอาไม่เอาเรื่องแซะ ไม่เอาเรื่องอ่าเรื่องที่มันทะลึ่งอ่ะ
เมาแล้วก็คันหูอะไรยุกยิกในรูเดี๋ยวเอาเหล้าเพียวราดหู
เรื่องที่มันทะลึ่งตึงตังอะครับ โอเคปะเรื่องมันทะลึ่งตึงตังที่เหลือมึงจะฝัดอะไรเต็มที่ พี่พิสูจน์มาแล้วว่า ต่อให้จะฝัดแทบตายอะถ้าดูอย่างช่องฝรั่งอะเขาฝัดกันยิ่งกว่านี้ครับ ไม่ยังไงก็ไม่บินครับ ยังไงก็ไม่บิน ดังนั้นเชียร์ทีมไหนรักทีมไหน หรือว่าจะจะจะฝัดเป็นรูปอะไรน่ารัก หรือว่ารูปเฮฮารูปกวนกวนยียวนกวนประสาทเต็มที่เลย เอาเต็มที่เลย ดาบไม่ต้องแบนครับ หลังจากนี้ใครจะฝัดไม่ต้องแบน ยกเว้นเสียแต่ว่า เป็นรูปทะลึ่ง เป็นรูปไปไปแซะคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ เรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองวันนี้จะมาบอกนะ วันนี้จะมาบอกนะ อันนี้ไหนๆก็คนคนน้อยๆนะครับ ไม่ก็ฝากกระจายข่าวด้วยแล้วกัน คือ ไปไปดู TikTok มา จริงๆก็ไม่อยากพูดหรอกจริงๆ เพราะว่าอธิบายไปเยอะครับ คนไม่เคยดูเราอ่ะ เขาก็จะแอนตี้ยังไงก็แอนตี้ แต่จะบอกไว้ว่าจะบอกไว้ว่า สิ่งอ๋อไอ้เหี้ยเออมอนมาถึงมึงเอาเลยไม่ต้องฟังหน้ากูแล้วดิ สิ่งสิ่งที่สิ่งที่ สิ่งที่หมายถึงหรือว่าอะไรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย อยากจะผมบอกจะอยากจะบอกนะในตัวผมเองนะ ตัวผมเองเนี่ย คือหวังดีครับ แค่นั้น มองเห็นอะไรเป็นข้อผิดพลาด มองเห็นอะไรเป็นจุดอ่อน มองเห็นอะไรเป็นข้อบกพร่อง เราก็พูดด้วยความจริง พูดแบบตรงไปตรงมา พูดโดยที่ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องไปบอกไปบอกนู่นนี่นั่น อ่ะโอเค มันอาจจะรุนแรงจนรับไม่ได้ มันอาจจะดูว่าไปว่าไปว่าประเทศนู่นนี่นั่นนะครับ ผมอยากจะบอกตรงนี้นะ ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศ ไอหมาเย็ดแม่ไม่เห็นหน้ากูเลยไอ้สัตว์ อ่ะกูปิดก่อน ตัวผมเองเนี่ยตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศอะไรเลยนะครับ เข้าใจปะ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศไหน ผมเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าไปเล่นประเทศไหนก็อยากจะรู้ว่าประเทศนั้นมีข้อดีข้อด้อยอะไร ผมถามหน่อยสิ ผมเหมือนเป็นผมเหมือนเป็นลูกค้าคนหนึ่งอะ ผมไปกินอาหารเนี่ยผมรู้สึกว่าร้านอะมันเค็มไปมันจัดไปผมจะพูดไม่ได้จริงๆหรอ ว่ามันเค็มไปแล้ว หรือว่ามันไม่อร่อยสักนิดสักหน่อยเป็นข้อบกพร่องอะตรงนี้ไม่สะอาดตรงนั้นไม่สะอาดผมจะพูดไม่ได้จริงหรอผมก็ต้องพูดดิเพราะมันคือเรื่องจริงอะจริงไหม มันคือเรื่องจริงอะครับ ผมพูดทุกอย่างเนี่ย ผมผมพูด ผมพูดทุกอย่างเนี่ยมันคือเรื่องจริง สิ่งที่สิ่งที่ สิ่งที่คุณน่ะ คนดูหรือว่าคนที่อ่ะ เขาเรียกว่าฝั่งตรงข้ามหรือว่า เป็นหัวเมืองแต่ละต่างต่างๆแต่ละที่แล้วกันที่ผมจะไปในอนาคตหรือว่าอะไรผมบอกไว้ตรงนี้นะครับผมก็เป็นเหมือนลูกค้าคนหนึ่งอะ ผมก็ชอบไปนั่งดูว่าเอ้ยไอ้เหี้ยมันมีข้อผิดพลาดเนี่ยเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะ อะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดอะไรที่มันเป็นข้อบกพร่องอะไรเป็นจุดอ่อนเราก็ต้องพูดดิ เราจะมาเก็บไว้ทำไมอะครับในสิ่งสิ่งที่คุณเป็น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  เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณเป็น เจ้าของกิจการอ่ะคุณมีหน้าที่คือ ปรับปรุงหรือแก้ไขหรือทำมันให้ดีแค่นั้นก็พอครับถ้าผมมั่นใจเลยว่าถ้าคุณทำมันดีแล้วเนี่ย จะไม่มีใครมาด่าคุณได้แน่นอนผมพูดผมพูดตรงนี้นะทุกที่อ่ะทุกที่อ่ะ ทุกประเทศที่ไปอ่ะผมก็พูดอย่างนี้หมดอ่ะเวลาประเทศไหนมีอะไรอ่ะประเทศนู้นประเทศนี้มีอะไรดีไม่ดีผมก็พูดหมดอ่ะ ประเทศอย่างยกตัวอย่างซัมเมอร์นะซัมเมอร์เนี่ยประเทศเนี่ยดีหมดนะ แอดมินก็ดีพูดจาก็ดี ตอบประสานงานก็ไว แต่ปัญหาเนี่ยปัญหามันคือปัญหาที่มันมีคือมันเป็นปัญหาที่ประเทศอื่นๆเคยมีมานานมาแล้วและมันมันมันมีเมื่อซัมเมอร์มันเป็นประเทศเปิดใหม่อันนี้เราก็เข้าใจเราก็ไม่ได้ไปด่าอะไรแต่คือแต่คือคุณเข้าใจไหม มันเป็นข้อบกพร่องมันเป็นมันเป็นจุดอ่อน สิ่งที่คุณต้องมีอ่ะคือสิ่งคือ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
สิ่งที่คุณต้องมีคือการแก้ไข ถ้าคุณปิดจุดแก้ไขตรงนี้ได้ มันจะไปด่าใครจะไปด่าคุณได้ใครจะมาว่าคุณได้ถูกต้องปะแค่นั้นเอง จบ ไม่ได้จะกูไม่ได้จะมาแซะหรือว่าจะมาอะไรเลยหวังดีเนี่ยไอ้เหี้ยคุยกูหวังดีนะแบบพวกกลับไปบอกว่าโอ้เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้คิดไปอย่างนั้นนี่กูก็บอกทุกรอบนะถ้าซัมเมอร์เนี่ยแก้เรื่อง bug ได้ แก้เรื่อง ตัว bug เรื่องลด bug หรือปรับปรุงเรื่องหน่วยงานทำให้มันเล่นกันแบบมีการ co พื้นมีการ call กันมากขึ้นมีการเล่นกันมากขึ้นแค่นี้จบประเทศนี้มีสองอย่างที่แค่ต้องปรับ ถ้าปรับได้ไม่มีใครด่าเขาได้แล้ว ไอ้เหี้ยกูพูดตรงๆเนี่ยกูทำไมกูกล้ามาพูดเพราะกูหวังดีไงถ้ากูแม่งเป็นพวกตอแหลนะกูไม่มานั่งพูดอะไรแบบนี้หรอกสิ่งที่พยายามจะสื่อไปเนี่ยแต่แม่งไม่เข้าหูไงมันไม่ฟังหรอกไอ้คนนี้แม่งเกลียดอ่ะมันไม่ฟังเว้ยมันจะไปแคปไอ้อะไรก็ตามที่แม่งแบบ เชิงดราม่าแล้วก็เอามาด่ากันอ่ะมันเป็นอย่างนี้ไงมันถึงได้ต้องมีการฟ้องร้องกันอ่ะมันเป็นอย่างนี้ไง มันชอบบิดเบือนไปเรื่อยไงเพราะมันต้องการอะไรมันต้องการกระแสไง ไอ้เหี้ยไอ้นั่นน่ะไอ้บอลเนี่ยมันก็น้อง ทำไมกูจะไม่หวังดีกับน้องมันวะกูถามหน่อย ไอ้บอลเนี่ยน้องเลยนะรู้จักกับมันนะตั้งเท่าไหร่
ตีกรุบอกหลายครั้งแล้วจะท้อกันทำไมวะ เมืองไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันอ่อนายทองเหม็นนายจันหนวดเขี้ยวต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
เออ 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 ถูก แล้วมาแล้วมาบอกว่าหลายอย่างนะมาบอกว่าช่วยช่วยนุ่นลำผมบอกไว้ตรงนี้นะทุกครั้งที่มีคนมาด่าไอ้ถึงแม้ว่าตอนไฟอ่ะตอนไฟที่มันตัวบั๊กกันผมก็บอกว่าอย่าไปอย่าไปล้ออย่าไปนี่เลยอย่าไปว่านู่นนี่นั่นเลยครับตัวบั๊กหรือว่าอะไรมันปัดไปให้หมดเลยในใน live stream ก็มีอยู่ไปย้อนดูก็เอาไปย้อนดูเอาตอน fight ตอนในแข่งอะนะโบ้ยอย่าว่ากันเลยใครตัวบั๊กไม่เอาอย่ามาพูดนู่นนี่นั่นกันเลยอย่ามาด่ากันเลยก็ด่ากันตัวผมเองก็ยังไม่ได้บัฟเลย พูดทุกอย่างพอเอาเป็นข้อเท็จจริงไปเอารับไม่ได้อีกหาว่าไปแซะอีก เอา ไอ้เฮียแล้วมึงให้กูพูดยังไงวะเนี่ยไอ้เฮียมันเป็นข้อบกพร่องมึงให้กูให้กูบอกยังไงอ้อมๆอย่างนี้หรอคือประเทศมันยังคือ ฟังรับกันรับฟังกันไม่ได้เลยยังไงเข้าใจปะคือไปหาว่าแซะอีกอ่ะก็คือแบบไอ้เฮียกูเป็นตีแล้วกูปวดหัวชิบหายเลยไอ้สัตว์ นี่ก็เป็นเหตุผลที่แบบโอ้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนดูก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขานะ
ใช่น้องต้นน้ำที่พี่เอสซื้อมาไหมครับ
มา เดี๋ยวไอ้ไอ้เรื่องไอ้เชี่ยต้นน้ำเนี่ยมึงมึงพักไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูขอระบายให้เต็มที่ก่อนไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูขอระบายก่อน แล้วผมบอกหน่อยนะคือ <laughs> แล้ว แล้วก็มาบอกว่าแบบที่ทำไปทั้งหมดนะหวังเพื่อแบบว่าจะดึงคนนู่นนี่นั่น <laughs> ผมถามหน่อยผมบอกแล้วไงว่าแชทหรือว่าคนที่มาเล่นในแต่ละประเทศเนี่ยเขามีมันสมองครับเขามี เขามีมันสมองเขามีพิจารณวิจารณญาณในการตัดสินใจว่าเขาจะเล่นประเทศไหนดังนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ดึงให้เขาไปเล่นประเทศไหนได้หรอกแล้วตัวผมเองก็ไม่ใช่เจ้าของประเทศผมก็ย้ำอีกครั้ง ที่กูมาพูดเนี่ยข้อบกพร่องไอ้เชี่ยแฟมิเลียเนี่ยกูด่าแล้วด่าอีก แม่งยังไม่เคยปรับปรุงให้กูเลย กูยังด่าได้แต่ทำไมกูไปด่าประเทศคนอื่นแล้วกลับกลายเป็นว่ากูไปแซะวะทั้งที่กูพูดความจริงอะถ้าเขาแก้ได้ประเทศเขาเจริญขึ้นไปเลย ถ้าเป็นคนที่รับฟังผู้บริโภคแบบอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็อย่าอคตินะผมบอกเลยได้เลยว่าประเทศคุณจะได้รับแต่ feedback ที่จริงๆ feedback ที่ real ๆเลย feedback ที่ไม่ได้เสแสร้งอะ นั่นแหละ เออนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากระบายนะ ก็ฟังไว้นะครับ ฟังไว้ ฟังไว้ ถ้าคุณปรับปรุงได้ ถ้าใครเป็นแอดมิน หรือว่าอะไร เจ้าของประเทศก็ตาม ถ้าฟังนะ ถ้าผมช่วยได้ ผมอยากจะช่วย ผมยินดีช่วยเลย อย่างเช่นหน่วยงานหรือว่าอะไร ผมก็เป็นตำรวจหรือเป็นอะไรมาเยอะ ไอ้เหี้ยไปช่วยก็ช่วยได้ ทำให้มันแบบเล่นกันเป็นทีมมากขึ้น ช่วยกันได้มากขึ้น แข็งแข็งมากขึ้น วิธีการจับวิธีการอะไรทำให้มันรวดเร็วกระชับ ไม่ใช่ต่างคนต่างเล่น เข้าใจปะในเมื่อเป็นหน่วยงานแล้วมันต้องเล่นร่วมกัน มันต้องพูดพร้อมกัน มันต้องมองไปทิศทางเดียวกัน วิธีการจับยังไงชนยังไงจะรับยังไง มันต้องมีแผน ไม่ใช่ต่างคนต่างเล่น สเปะสปะ ไปไปมามา เอะอะอะไรก็ด่ามาเอะอะก็ละหาว่าแซะ หวังดีไอ้เหี้ยนั่นกับน้อง กูนี่กับพี่คนหนึ่ง กูจะไม่หวังดีกับน้องไง กูไม่กูเห็นน้องได้ดีกูอิจฉาเหรอ โอ้ ไร้สาระ ไอ้เหี้ย นั่นแหละครับ หวังดีจริงๆ ถ้ายินดีช่วย ช่วยหลายๆประเทศอะช่วยที่เป็นประเทศไอ้บอลหรือว่าประเทศอะไรอะช่วยได้ช่วยครับ ยินดีช่วยครับ ไม่คิดตังค์หรือไม่คิดอะไรด้วยก็ไปช่วยได้ครับ ชิวๆเลย
ไม่ต้องพูดเยอะครับ ผมไร้สมองขาดวิจารณญาณไม่ชอบพี่อยู่แล้วพี่จะพูดดียังไงผมก็จะแซะค้าบางโนสนโนแคร์ไม่สนใดๆเพราะผมไร้สมองไม่อยากให้สตรีมเมอร์ดีกัน
นั่นไง มันมี ถามว่ามันเป็น มันเป็น มันเป็น มันเป็นเรื่อง ถามว่ามัน มันเป็นตล มันตลกร้ายนะ เรื่องพวกนี้แม่งตลกร้ายนะ
เพิ่งสองเดือนเองต้นน้ำดุจัง
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะด่าทีเดียวนะ เดี๋ยว คือมันมีจริงๆ มันเป็นตลกร้าย มันเหมือนแบดโจ๊กอะ แบดโจ๊กตัวนี้ว่า มันไม่ชอบเว้ย สตรีมเมอร์แม่งมาดีกัน ดีกันหมดอย่างเงี้ย แม่งไม่ชอบ คือกูต้องปลุกปั่นให้แม่งทะเลาะกัน มันมีจริงๆคนประเภทเนี้ย พี่จะบอกให้ ยิ่งด่ากันมันยิ่งแบ่งฟักแบ่งฝ่ายได้ ได้แบบเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น อย่างกลุ่มนี้อยู่กลุ่มนี้ อย่างกลุ่มนั้นอยู่กลุ่มนั้น จะไม่มีใครก็ตามที่สามารถอยู่ตรงกลางได้ เพราะว่าถ้ามึงกลาง เวลามึงเข้าข้างใคร เขาก็จะหาว่ามึงเอ็นเอียงไปทางนั้น เข้าใจไหม มันจะมีจริงๆ พี่จะบอกให้ มึงต้อง เราต้องยอมรับให้ได้อะ แต่คือสิ่งที่ สิ่งที่เราจะแสดงออกได้มากที่สุดก็คือการเป็นตัวเราเอง เราพูดแบบตรงๆเนี่ย มึงรับได้ไม่ได้เรื่องของมึงไอ้เหี้ย กูพูดกับมึงตรงๆเนี่ยไอ้สัตว์ โตพอปะ โตพอที่จะปรับปรุงมาแค่นั้นแหละ จบ จะหาว่ากูไปแซะก็เรื่องของพ่อมึงอะ ไอ้สัตว์ ข่วยมึงดูดิเนี่ยไอ้เหี้ย แค่ทะเลาะกับแชท แค่ทะเลาะกับอาหมวยกูก็เหนื่อยพอแล้ว กูต้องมาปวดหัวกับสิ่งที่กูพยายามที่จะบอก พยายามที่จะกล่าวพูดแล้วพูดอีก พอพูดดีๆแม่งก็หาว่ามึงอะตัวพูดดีเลยไอ้เหี้ยแต่จิตจิตใจทำอีกอย่างโอ้กูแบบโอ้ยเหี้ย กูไม่ stream แม่งแล้วไอ้สัตว์ เออ เซ็นเซอร์ใช่ปะเขาจะไม่รู้ว่านี่สตรีมเมอร์คนไหนมาพูด เสียงแหบเสียงแห้งไปหมด ฟังไว้นะฟังไว้นะครับฟังไว้นะฟังไว้นะผมขอร้องละผมไหว้ละผมถือว่าผมไหว้ละกันอะไรที่พูดไปถ้ามันเป็นความจริงถ้ามันรุนแรงไปก็กราบขอโทษด้วยละกันนะครับ ถ้ามันรับไม่ได้ก็ขอโทษละกันนะครับแต่สิ่งที่ทำให้นั่นคือหวังดีแค่นั้นจบ
ตีพูดถูกเพื่อนเด็กๆมันชอบปั่นกันให้คนทะเลาะปอลออวยพรหน่อยวันนี้วันเกิดแปดขวบนะตีเพื่อน
ไอ้ไอ้มึงไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องบอกดาบพี่บอกแล้วไงมึงปล่อยให้มันฝัดไปเลย มึงปล่อยฝัดจนช่องมันไม่บินยังไงก็ไม่บิน คนฝรั่งเขาดูเป็นหมื่นเป็นแสนนะเฮียเขาฝัดกันแชทเขาอ่านไม่รู้เรื่องเลยเขายังอยู่กันได้เข้าใจปะ ฝัดแชทได้เต็มที่เปิดอิสระแต่ขออย่างเดียวด่าคนอื่นไม่ได้แต่ด่าพี่ได้ แต่มึงดูอารมณ์กูด้วยถ้ากูอารมณ์ไม่ดีมึงอาจจะโดนแบนแค่นั้นเอง ไปชุมเมืองอะไรอีกอะปวดหัว แต่ถ้าไม่จบจริงๆนะครับอันนี้พี่บอกแล้วนะถ้าใครไปบิดเบือนจริงๆนะอันนี้อันนี้ครั้งเดียวนะถ้าใครไปบิดเบือนจริงๆมึงมึงโดนอะไรกูไม่รู้นะมึงกูไม่รับคำขอโทษจริงๆนะ พี่บอกให้นะขอให้โชคดี นะครับพูดแล้วพูดอีกตั้งหลายรอบโดนดราม่ามาตั้งแต่รอบรอบแฟมเมื่อกี่ปีก่อนนะจำได้ใช่ปะนั่นแหละนั่นก็โดนไปรอบหนึ่งแล้วนะคนที่โดนไปอ่ะถ้ามึงอยากจะเอาอีกก็เต็มที่ เพราะกูมั่นใจเลยว่ามึงบิดเบือนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ กับสิ่งที่กูตั้งใจที่จะพูดออกไป ดังนั้นมึงโชคดีเด้อไอ้เหี้ย เออแล้วกูก็ไม่รู้ด้วย ใช่ว่าหน้ากูเป็นยังไง แต่มึงได้ยินเสียงแน่ๆมึงโชคดีแน่มึงเอาเลย ถ้ามึงยังรันอยู่ใน TikTok อะ ใน TikTok นะกูย้ำว่าใน TikTok นะ เออไอ้เหี้ยเปิดหน้านี้ไม่ได้เลยสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมไม่มีใครอยู่ในเมืองเลยวะ